สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารหลินคอดี้เพื่อสุขภาพที่ดีภูมิคุ้มกันแข็งแรงสนใจโทร 090-089-9994
กลับมากันต่อนะคุณผู้ชมนะฮะกับช่วง
คันปากอยากเมาส์ค่ะ
คันปากอยากเมาส์นะฮะช่วงนี้สนับสนุนโดยนะลิงคอดี้ผลิตภัณฑ์ขายดีด้วยเช่นเดียวกันนะคุณผู้ชมนะเมื่อวานก็บอกว่าขายได้โอ้โห
กี่กระปุกแม่
ประมาณ20กว่ากระปุกเขาบอกขายดีมากนะฮะ
โห โอ้ลด
แล้วก็คนในบริษัท1คนก็บอกสั่งซื้อไป3กระปุก
เออเขาสั่งทีเดียวนะมันคุ้มนะ
มาสคาร่า
อ๋อเขาดูแลสุขภาพ
บอกว่า อยากดูแลสุขภาพสุขภาพจะดีนะฮะแล้วก็อะไรก็แล้วแต่เนี่ยถ้าเกิดเราไม่สุขภาพที่ไม่ดีเนี่ยก็คือการงานการเงินก็ไม่ดีเหมือนกัน
ค่ะ จริงจริงแม่
เพราะว่าถ้าเกิดสุขภาพดีก็จะมีชัยไปกว่าครึ่งด้วยเช่นเดียวกันนะฮะวันนี้มาแล้วพร้อมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับหลิงคอดี้ครับ
ค่ะ ปกติ 1 กระปุกมี 30 แคปซูลราคาอยู่ที่ 2,500 บาทค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย 2 กระปุก ลดพิเศษสุดๆ เหลือ 3,000 บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาได้เลยที่ 090-089-9994 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 090-089-9994 ค่ะ
วินัยไกรบุตรเปิดใจยารักษาตุ่มน้ำพองนะฮะทำให้ชีวิตลำบากฮะ
ค่ะสำหรับพี่เมฆวินัยไกรบุตรเองนะคะก็มีการโพสต์ภาพพร้อมกับข้อความลงใน Facebook เล่าว่าตอนนี้เนี่ยได้เดินทางกลับมาที่กรุงเทพแล้วก็ไปพบแพทย์ติดตามอาการนะคะเพราะว่าป่วยจากโรคตุ่มน้ำพองมานานเกือบปีแต่ว่ายังไม่หายขาดมีอาการกำเริบอยู่หลายๆ
บวมมาก
ครั้งหลังจากที่ไปพบแพทย์มาแล้วเนี่ยตอนนี้อาการดีขึ้นมากแล้วแพทย์ก็มีการสั่งให้กินยาลดลงเหลือเพียงแค่4เม็ดแต่ว่าตุ่มต่างๆตามร่างกายมันก็ลดลงไม่มีอาการคันแต่ผลข้างเคียงของการกินยาเนี่ยก็คือทำให้ใบหน้าบวมแบบชัดเจนมากๆเลยนะคะแล้วก็เริ่มมีอาการบวมที่มือด้วยทำให้เวลาจะไปหยิบจับของอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่ก็พยายามปรับตัวอยู่หลายๆอย่างตอนนี้และพี่เมฆก็ยังฝากถึงนะคะผ่านสื่ออีกด้วยว่าตอนนี้เนี่ยไม่ขอรับบริจาคเงินถึงแม้ว่าค่ารักษาตัวอาจจะแพงแล้วก็มีความกังวลว่าอนาคตเงินมันอาจจะหมดก็ได้แต่ว่าตอนนี้เนี่ยทางพี่เมฆเองก็เริ่มทำอาชีพเสริมขายผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพเลี้ยงครอบครัวแทนค่ะ
ใช่ เมื่อก่อนขายปุ๋ยนะฮะเป็นพระเอก100 ล้านนะฮะ
อื
เมื่อก่อนเล่นนางนาคนะ
ม อ๋อใช่ใช่
พี่มากหรือนางนาควะ
ก็เป็นหนังเรื่องแม่นาคอะใช่ไหมแม่
พี่มากพระโขนงป่ะ นางนาคนะ
นางนาค
นางนาคนะกับทรายเจริญปุระนะฮะ
อืม อ๋อ
สมัยก่อนได้100 ล้าน
เวอร์อันนั้นเวอร์ชั่นแรกเลยเปล่า
โอ้ชั่นสนุกมากเวอร์ชันนั้นืพี่อุ๋ยนนทรีนิมิบุตร
อ ม โอ
นะฮะแล้วก็ดัง
้
แล้วก็อยู่ในยุคที่ตก
อืม
เขาก็เล่าพี่เต๋าฟังพี่เต๋าสัมภาษณ์เขาบ่อย
ค่ะค่ะ
เขาตกแล้วก็ไปขายปุ๋ยก็กลับมาแล้วก็ป่วย
อืม
นี่แหละฮะพี่เมฆวินัยไกรบุตรนะฮะ
ค่ะ
มาอีกหนึ่งคนนะผู้ชมนะฮะรุ่นหลังๆพี่เมฆไม่กี่ปีนะฮะแอนนี่ บรู๊คเปิดใจนะเคลียร์ข่าวร้องไห้นะถูกเทงานนะฮะเครียดหนักนะทั้งตัวเหลือแค่400 บาทขาดตัว
เรื่องนี้ก็คือเพิ่งเกิดไปหมาดๆเลยสำหรับคุณแอนนี่ บรูคนะคะที่ออกมาร้องไห้เพราะว่าเธอเนี่ยไปรับงานประมาณเดือนกุมภาพันธ์เนาะเมื่อต้นปีแต่ว่างานนี้เนี่ยมันต้องลงทุนในการเพิ่มน้ำหนักให้ตัวเองให้อ้วนเพื่อจะถ่ายโฆษณาชิ้นหนึ่งแลกกับเงิน 40,000 บาทสุดท้ายโดนเทในวันที่ถ่ายล่าสุดคุณแอนนี่นะคะไปทางรายการคุยแซบโชว์แล้วก็ออกมาเปิดใจถึงเรื่องนี้พาน้องทีคายุไปด้วยเธอก็บอกว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยตอนนั้นมันเกิดสถานการณ์โควิดขึ้นมาพอมันสามารถทำอะไรได้หารายได้อะไรได้ทุกคนทำหมดอยู่แล้วแล้วพอมีงานนี้เข้ามาช่วงนั้นเนี่ยเธอก็เลยรับนะคะแต่ปรากฏว่าพอถึงวันที่ใกล้จะถ่ายรู้สึกแปลกๆเพราะปกติเนี่ยมันจะต้องมีคนที่เขาส่ง location มาให้
Location ส่งเคลียร์ไอเขาเรียกว่า confirm คิว แล้วไงต่อ
แต่วันนั้นเนี่ยไม่มีใครส่งอะไรมาให้เธอเลยเธอก็เอะใจละก็เลยโทรไปหาทางเอเจนซี่
เออ
ทางเอเจนซี่เขาก็บอกว่าแอนนี่เขา cancel นะตอนนั้นพี่แอนพอได้ยินก็บอกอุ๊ยตกใจเลยคือมันเกิดอะไรขึ้นคือคุณไม่โทรมาบอกเลยเหรอถ้าฉันไม่ติดต่อไป
เออ
เธอก็เลยเนี่ยตัดสินใจว่าโอเคนะเดี๋ยวลองประชุมสายละกันคุยกับทางเจ้าของสินค้าซิเพราะว่าเอเจนซี่เนี่ยเขาโบยไปให้ทางเจ้าของสินค้าว่าเจ้าของสินค้าเนี่ยเขา cancel เฉยๆไปเลยนะคะพอพูดกับทางเจ้าของสินค้าทางเจ้าของเขาบอกว่า cancel ไปเพราะเขามีปัญหากลัวว่าวันที่ไปถ่ายต้องเสียอะไรเพิ่มอีกเพราะว่าบริษัทนี้เนี่ยที่เป็นเอเจนซี่ไม่เคยทำอะไรให้กับทางเจ้าของสินค้าเลยคือรับเงินของเขาไปแล้วอะแต่ไม่ทำอะไรให้ก็หมายความว่าเงินที่เขาให้ไปอะคือมันเป็นส่วนที่พี่แอนนี่ต้องได้แต่ปรากฏว่าเอเจนซี่เหมือนไปอมอะแม่ก็เลยไม่ได้ให้นะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการที่ว่าทางเจ้าของสินค้าเนี่ยเขาจะฟ้องเอเจนซี่หรือเปล่าก็ต้องรอดูกัน
เออ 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 อ๋อ เออ เออนะฮะและสุดท้ายนะคุณผู้ชมนะฮะตังที่ต้องไปหาเลี้ยงให้ลูกเรียนเนี่ยนะฮะก็ไม่มีนะฮะทั้งเนื้อทั้งตัวเหลือ400ใช่ไหม
ใช่ ใช่ล่าสุดใช่เธอบอกว่าเนี่ยเหลือแค่400แม่
เธอบอกไหม 400 บาทขาดตัวนะฮะจนล่าสุดนะพิธีกรคู่นี้นะคุณผู้ชมนะคุยแซบโชว์นะพีเคกับธัญญานะฮะประกาศกลางรายการจ่ายค่าเรียนนะฮะให้กับทีคายุฮะ
โห ก็คือคุณพีเคปิยวัฒน์แล้วก็พี่ธัญญาธัญเรศนะคะสองพิธีกรยื่นมือมาช่วยกลางรายการตอนที่สัมภาษณ์เลยอาสาจ่ายค่าคอร์สเรียนให้กับน้องทีคายุซึ่งคุณธัญญาเนี่ยบอกว่าที่ช่วยน้องทีคายุเพราะว่าเข้าใจในฐานะของคนที่มีลูกเหมือนกันนะคะเขาบอกว่ามันไม่ใช่แค่เงินจำนวนมากมายที่เราจะมอบให้เด็กคนนึงเพื่ออนาคตของเขาซึ่งด้านของคุณพีเคก็เข้ามาช่วยเหลือเหมือนกันออกกันคนละครึ่ง
อ่า
ด้านของคุณแอนนี่เองก็ได้บอกว่าตอนแรกพอได้ยินแบบนั้นเนี่ยตกใจนะช็อกแต่ว่าก็ดีใจในเวลาเดียวกันไม่คิดว่าอยู่ดีๆ2พิธีกรจะมาให้ของขวัญกลางรายการแบบนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณพีเคแล้วก็พี่ธัญญาด้วยขอสัญญาว่าเงินในส่วนนี้เนี่ยจะไม่ให้เสียเปล่าเงินทั้งหมดจะให้น้องได้เรียนจบคอร์สแล้วก็ขอขอบคุณให้เด็กคนนึงได้ทำตามความฝันค่ะ
อืม นะขอบคุณพีเคกับธัญญาด้วยเช่นเดียวกันนะฮะต้นไม้ฟอกอากาศราคาพุ่งแล้วนะฮะหลังคนฮิตปลูกตามยาย่านะฮะวอนดาราสาวดันราคายางด้วยค่ะให้ยาย่าปลูกยางด้วย
คือ ค่ะแม่
ค่ะ
คือไม่ว่ายาย่าจะทำอะไรอะก็นำเทรนไปหมดเลยแม่ อย่างช่วงก่อนเนี่ยพอมันมีการเกิดโควิด-19 ขึ้นมาหลายคนก็อยู่บ้านคุณยาย่าเองก็ต้องหาอะไรทำก็หาต้นไม้เนี่ยแหละมาปลูกแล้ว
มาปลูกมีน้องครีเอทีฟคนหนึ่งอีกช่องหนึ่งเขาทำตามยาย่าแล้วก็แนะนำว่าปลูกต้นไทรเถอะไหนๆ
เขาทำตามอะคะ เนี่ยแหละ <laughs> ต้นไทรเลยเหรอแม่
อยู่อพาร์ตเมนต์เนาะเห็นปลูกเต็มบ้านแล้วปลูกไทรเถอะ
อ๋อแล้วคือตอนนี้เนี่ยมันทำให้กับว่าต้นไม้ต่างๆที่ยาย่าเขาเอามาปลูกเอามายิ่งไหนอันไหนที่ถ่ายรูปด้วยเนี่ยคืออันนั้นอะราคาพุ่งสูงอย่างพลูด่างที่ยาย่าเขาถ่ายรูปด้วยนะคะ
ต้นนี้แพงนะ
ราคาขยับขึ้นไป4-5เท่าตัวเลย
ต้นนี้แพงนะ
เท่าไหร่อะแม่
หลายพัน
โอ้
โตขนาดนี้หลายพัน
แล้วมันก็ตอนนี้ขยับขึ้นไปแบบว่าสูงขึ้นเรื่อยๆ ตลาดต้นไม้ตอนนี้คึกคักมากๆ แล้วอยู่ดีๆเนี่ยก็มีชาวเน็ตคนนึงนะเขาออกมาโพสต์เขาชื่อว่าตลิ่งลุงนะคะเขาโพสต์ผ่าน Facebook ว่าวอนยาย่าอย่าถ่ายรูปกับต้นไม้ชนิดไหนอีกนะช่วยอุ้มข้าวอุ้มยางอุ้มข้าวโพดอ้อยมันถ่ายรูปให้หน่อย
เอา เอา
ราคาจะได้ดีขึ้นเพราะตอนนี้เนี่ยหาซื้ออะไรมาปลูกไม่ได้แล้วราคามันแพงขึ้นหมดเลย
เอา เออ เขาหมายความว่าปลูกต้นไม้ฟอกอากาศไม่ใช่ปลูกต้นไม้เศรษฐกิจต้นไม้เศรษฐกิจมันเป็นกลไกของรัฐบาลที่ต้องช่วยยาย่าเขาก็ช่วยไม่ได้หรอกใช่ไหมล่ะ
อืม ค่ะ เออ ค่ะ
ต่อให้ยาย่าถ่ายกับสวนยางก็ไม่ได้ช่วยนะฮะต่อให้ยาย่าไปถ่ายกับไร่ข้าวโพดถ่ายกับอ้อยก็ไม่ได้ช่วยนะฮะเขาหมายความว่าต้นไม้ที่ปลูกในบ้านสวยงามฟอกอากาศ
<laughs> ค่ะแม่ อืมใช่
นะฮะเป็นสิ่งที่ดีค่ะการปลูกต้นไม้ในบ้านนะฮะแต่ว่าต้องระวังนิดนึงเพราะกลางคืนต้นไม้บางหลายชนิดมันก็คายคาร์บอนเนาะ
<laughs> โอ้ใช่แม่อืม
นะฮะมาซาร่าเนี่ยเมื่อก่อนนอนชอบเดินใต้ต้นไม้
เอ้าเหรอเขาไปทำอะไร
หากินใต้ต้นไม้
<laughs> เหรอคะแล้วเดี๋ยวนี้ล่ะคะยังอยู่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เดี๋ยวนี้ก็ปีนต้นไม้ปีนต้นไม้นะฮะแล้วก็
ปีนแล้ว ค่ะต้นงิ้วแล้วเปล่าแม่
อะไรนะฮะไม่เขาผัวเดียวเมียเดียวเขาไม่เคยไปยุ่งอะไรกับของใครเขาผัวเดียวเมียเดียว
ต้นงิ้วแล้วเปล่า โอ้ รักเดียวใจเดียว
ใช่นะฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นไม้ที่มาซาร่าไปปีนก็จะเป็นพวกว่านเวิร์นอะไรอย่างเงี้ย
เหรอคะแม่โอ้
ว่าน golden flower อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ <laughs> Golden Flower ก็มานะแม่เนาะน่าจะสวยน่าดูเลย
<laughs> ก็ดูคนปีนสวยไหมล่ะ
<laughs> ค่ะสวยค่ะแม่
เอาผมหน้าม้าลงแล้ววันนั้นมันถ่ายรูปลงอินสตาแกรมมันเสยผมโอ้หัวล้านนี่หว่าลูกกู <laughs>
เขาอายนะแม่นะพูดอย่างนั้นอะ
อายเหรอลูก ซื้อวิกไหมแม่พาไป มีวิกนะเขาขายกัน มาคาร่าหัวล้านเหรอมาคาร่าเนี่ยเขาเกิดในสมัยราชวงศ์แมนจู
เหรอคะแม่
สมัยก่อนเขาจะเกินโกนครึ่งหัวเห็นไหม
ใช่ อ๋อ
มาคาร่าเขาเกิดในยุคนั้นไงราชวงศ์แมนจู
ค่ะแม่
อายุยืนหมื่นปีหมื่นหมื่นปี
<laughs>
นะฮะอ่ะพักกันสักครู่หนึ่งก่อนต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ขายดีมากๆเลยทีเดียวนั่นก็คือหลิงคอดี้นะคุณผู้ชมนะฮะเมื่อวานทำยอดไป20กว่ากระปุกนะคุณผู้ชมผมบอกไว้ก่อนเลยว่าทีมงานยิ้มกันหมดเลยนะฮะวันนี้มาพร้อมโปรโมชั่นพิเศษสำหรับผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพด้วยราคาที่บอกว่าต้องบอกไว้ก่อนเลยว่าคุ้มเกินคุ้มจริงๆครับ
ปกติ 1 กระปุกมี 30 แคปซูลราคา 2,500 ค่ะ แต่ถ้าวันนี้คุณรับไปเลย 2 กระปุกลดพิเศษเหลือ 3,000 บาทเท่านั้น สนใจโทรเข้ามาที่ 090-089-9994 ย้ำกันอีกรอบค่ะ 090-089-9994 ค่ะ
ช่วงหน้าคุณผู้ชมนะฮะกัดไม่เลิกเลยนะคุณผู้ชมงับไม่ปล่อยนะฮะณวัฒน์อิสระไกรศรีนะโพสต์ไม่ไหวแล้วกับช่องมากสีนะฮะโดยเฉพาะผู้บริหารมนุษย์ป้านะฮะ
ค่ะ
พี่ณวัฒน์นี่แค้นฝังหุ่นนะคุณผู้ชมนะฮะกัดไม่ปล่อยจริงๆคุณผู้ชมนะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับตัวเองก็เอาเรตติ้งมาโชว์นะสงสัยพี่ณวัฒน์ต้องย้ายมาอยู่
โอ้โห
SAC Nielsen แล้วนะฮะรายละเอียดจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงนี้พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ
ค่ะ